กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องน้องบัวอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ น้องบัวสิมีเมนูมานำเสนอเด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮาสิมีเมเฮาสิมีเมนูหยังแม่น้องสิง
ยำปูม้าค่ะ
มื้อนี้เฮาสิมียำปูม้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ มาให้เบิ่งหน้าเบิ่งหนวดซื่อ <laughs> บ่ได้เห็นกันดนคือเก่าเนาะก็ประมาณสี่ห้ามื้อคือเก่า นี่เครื่องเฮา
ยำปูม้าค่ะ นี่ปู
ปูม้า
ใช้แกะเลย
เดี๋ยว มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อเนาะ มา
ตามไปได้พี่น้อง
มาตำกันเลยเนาะ
สบายดีเบิดทุกทุกคนเด้อ สบายดีเด้อจ้า เดี๋ยวใส่น้ำตาลปี๊บก่อนพี่น้องจะตำแหลกนะ
ใส่น้ำตาล มาพบพ้อกันก็ตำอีกแล้วเนาะ วนเวียนไปมานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไส วน วนไปแกงตำนี่แหละเนาะ ของกินเฮาก็มีส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง
ในชีวิตประจำวันกระซับนี่แหละพี่น้อง กินสำเห็นเลย เมื่อได้บ่เห็นคือมาลอมกอมก่อย
ไม่ได้บ่เห็นก็บ่ได้กินอีกแล้ว มื้อนี้ตำ แหลกๆเลยเนาะ หมุนๆเลยนี่ น้ำตาล
คือเก่าพี่น้อง
ครกเก่าครกเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บ พู้นน่ะ
ปลาแดกเอาพี่น้อง
ปลาแดกเจ้าเก่าเจ้าเดิมบ่มีเปลี่ยนเลยพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บแห้งหลายจับให้นะ มนุษย์ต่างดาวบ่เว้า
เอเลี่ยน
เอเลี่ยน
ป้าเถอะพุ่นน่ะ น้ำลายแตกนำบ่พ่อแม่พี่น้อง เว้ากันรัวๆแล้วเนาะ เห็นของกินแล้วเว้ากันรัวแล้วบัดนี้ บักนาวจั๊วะลงไป น้ำเน้นๆเลยนะ
ผู้เบียดก็เบียดเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้แล่นไปพุ่นน่ะ
เห็นได้บีบแบบเบียบหาเลย
ป้าเธอน้ำ <laughs> น้ำบักนาว <laughs> เต้นเขากล้องจวกจวกเลย
เบิ่งก็สิอยากจางปลาแดกเนาะ
หยอกหยอกเพิ่มปลาแดกอีกเพิ่นว่าอ้าว ตามใจเฮามักแล้วเนาะ หอมบักนาวเด้ ใส่บักนาวแล้วหอมกรุบมือโลด
อืมบ่สมเลย
ผสมดิ
มะนาวบ่สมบ่
อืม ผักชีใบเลื่อยเนาะ เลือกผักหอมเปรย์บ้านเฮา
อันตำปู ตำปูพี่น้องยำปูก็ได้ตำปูก็ได้ มามีเพิ่นมักใส่ใบผักชีอันนี้
เพิ่นนะ ขั้นตอน เอาปูลงแล้วเนาะ คือตัวเด็ดเฮาเนาะนี่
เพิ่นเพิ่นมากินอันนี้เลยพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดให้กินแต่เดียวติดใจเลย
อันนี้ คือเห็ด เห็ดให้มามีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาให้เบิ่งให้ชมคือเก่า
เพิ่นมักแน่นใดพี่น้อง
คลิปเก่าวนไปวนมาอยู่เดิมเนาะ ป้าเจ้า ถ้าไผบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันมักมันมันสิแซ่บตอนดูดปูน่ะเรา
อืม พุ่นนะป้าเท่าสีสัน ไม่อยากจะพูดเลย
อือฮึ แซ่บเนาะ
ไหนดูสิโอ้ย สองโตเนาะ ปูสองโต น้ำลายแตกจวดๆน้ำโลด
ซิมเบิ่งนี่นี่ซิมเนื้อปู
ชิมตัวใดวะ อืม
ผัก เผ็ดเป็นเผ็ดเนาะ
เป็นแต่อยากกินเบิดโขกแต่ <laughs> สุดยอดพอวะ ชิม ชิมชิมพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เดี๋ยวมาเบิ่งตักใส่จานกันเลยเนาะ มาเดี๋ยวเราสิมาใส่จานเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ส้มตำสิแซ่บหรือบ่แซ่บดูที่น้ำค่ะ
เออเถอะ
ดูที่น้ำเด้อพี่น้อง
ปูเน้นๆเลยเนาะ
เดี๋ยวสิ ตำเสร็จแล้วแม่น้องจิงสิไปเอาของแกมก่อนเนาะ
จานบักใหญ่เลย
ปูตัวใหญ่เลยพี่น้องสามโตสี่โตสี่โตหาโตโล
เพิ่นนะ เบิ่งสีเบิ่งสี
เดี๋ยวไปเห็ดของแกมก่อนเด้อ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งของแก้มเฮาอีกเนาะ
เขาทำนี้มันออกมาสวยว่ะ
สวยมากของแก้ม โอ้
<laughs>
เพื่อความสวยงามดูดู เป็นคนละเอียดสวยมากอันนี้คือ
ของแก้มยำปูม้าค่ะ
อันนี้คือทอดหมูยอเนาะ
จ้ะ
ทอดหมูยอจ้า ถ้าถ้าใครสนใจก็ทำทอดเนาะ ทอดกินได้
แซ่บพี่น้องแซ่บหลาย
อร่อยมาก
อันนี้อาจจะสีเข้มหน่อย
นี่ สีเข้ม มา มาจวดนำกันเนาะ
มาเด้อพี่น้องปองปาย
มา ก็อย่าลืมน้องบัวก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้ละเด้อพ่อแม่พี่น้องรัวๆแล้ว
เมิดก็เมิดมาเลยได้พี่น้อง
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวเด้อ
อุ๊ย อุ๊ย
สบายดี
โอ้ดูคนขอบคุณค่าก่อน
หน้ามอมแมม
ขอบคุณค่ะ
นี่
โอเค
บายบายพ้อกันคลิปหน้า
บายบาย จ้าจ้าจ้า